ข่าว เวียนธรรมวันวิสาขบูชา วันพุธที่ 6 พฤษภาคม 2563 เวลา 18 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สมณะสิกขมาศและชาวบวรราชธานีอโศก ได้มาร่วมฟังเวียนธรรมวันวิสาขบูชาออนไลน์ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันเกิดวิชชาจรณสัมปันโนโควิด-19 โดยมีสมณะเดินดินติคาวิโรเป็นผู้ดำเนินรายการจากภูฟ้าผาธรรม ออนไลน์ร่วมกับชาวอโศกทั้ง 9 บวร ส่วนของบวรราชธานีอโศก พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ร่วมรายการอยู่ที่ทำงานชั้น 4 เฮือน 00 สมณะสิกขมาศบางท่านจัดรายการอยู่ที่ห้องมาปันชั้น 3 สำหรับชั้นล่างเฮือน 00 มีสมณะสิกขมาศและชาวบวร ร่วมชมรายการถ่ายทอดสดดังกล่าวอยู่เป็นจำนวนมาก และอยู่ชมจนจบรายการค่ะ นับเป็นครั้งแรกของบวรราชธานีอโศกในเหตุการณ์ปิดชุมชน และมีการร่วมรายการเวียนธรรมวันวิสาขบูชา ผ่านหน้าจอมอนิเตอร์และจอมือถือกันค่ะ